ใครอ่ะ
โอ้ยคุณแม
ส่อแอว่าไง
ยังไม่อาบน้ำอีก เราต้องรีบไปถ่ายคลิปกันนะคะ วันนี้เราต้องไปถ่ายคลิป คุณแม่ต้องรีบไปแล้วนะคะ คุณแม่จะมานอนอืดขี้เกียจแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณแม
ร้อนมา
่
ก
เราต้องรีบไปถ่ายแล้วค่ะ FC ก็ยิ่งบ่นว่าคลิปไม่ค่อยมีเลยชีเน่ ชาแนลเนี่ย แต่ถ้าแม่ขี้เกียจแบบนี้เดี๋ยวจะไม่ได้คลิปนะคะ เดี๋ยว FC ด่านะคะ
เอาทุกคนเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะเจอกันอีดักซอแอมมูวีนะจ้า
แม่แล้วยังไงเนี่ยทำไมชอบใส่
ค่ะ
ขอถามแทน FC หน่อยซิทำ
ได้ค่ะ
ไมชอบใส่เสื้อสีแดงตัวนี้แม่ชอบใส่หู
<laughs> จริงๆเหรอ
แบบนี้
ว่าบาปอะทุกคนยังอาจจะแบบหลายๆคนอาจจะไม่รู้คือเสื้อตัวเนี้ยมันซื้อมานานมากตั้งแต่แบบว่าชีเน่เป็นช่างแต่งหน้าประมาณแบบว่าเกือบ10 ปีแล้วอะแล้วมันทำเงินให้หลายล้านแล้วนะคะเสื้อตัวนี้ก็เลยแบบหลายๆคนอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรเสื้อตัวเก่งอะใช่ไหม 3-4 ตัวที่ใส่ซ้ำๆเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งคอลเลกชันนะคะเสื้อตัวสีแดงตัวนี้จุดๆ เจาะได้เลยค่ะ
แล้วหูแมวล่ะแม่ยังไงคะ
หูแมวอันเนี้ยตั้งแต่แบบไปแต่งหน้าเจ้าสาวอะที่สงขลาประมาณ6 ปีแล้วแต่ว่า หลายๆคนอาจจะถามด้วยว่าเอ้ยเคยซักหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเคยซักนะเดือนละครั้งแต่ว่ามันเป็นงาน handmade ทุกคนมันหาซื้อไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเดินพหลรัฐแล้วก็จะหาผ้ามาให้ช่างตัดเนี่ยมันใกล้ใกล้ใกล้จะพังแล้วเนี่ยทุกคนซักนะแต่หาไม่ได้ซักนะไปร้านขนมเบื้องดีกว่าปะ แกตอนนี้เราก็เดินมาประมาณนิดนึงแล้วนะร้านอยู่ตรงไหนอะอันนี้เขาเรียกเซเว่นหลังตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเซเว่นหลังตลาดเทศบาลเมืองตราดทุกคน แล้วก็ อุ๊ย ใช่ร้านนี้หรือเปล่า
ใช่แม่ที่คนมุงเยอะๆตรงนู้นนะคะ
นี่หรอ อ๋อ นางขายอยู่แบบว่าเยื้องๆกับเซเว่นใช่ไหม
ใช่เป็น
อุ๊ย ทุกคน ตื่นเต้น อุ๊ย คนมุงจริงนะ เห็นซอแอ้บอกว่าร้านเนี้ยคนแบบว่าเขาต้องแบบว่าโทรมาเพื่อที่จะจองคิวด้วย เป็นแบบเขาเรียกว่าขนมเบื้องอ่ะทุกคนขนมเบื้องที่มันมีจะแบบว่าไส้มะพร้าวไส้หวานไส้เค็มอะไรแบบเนี้ยแล้วก็บางที่ก็ขายชิ้นละ10 บาท12 บาท15 บาทแล้วแต่ที่เนาะแต่ที่จังหวัดตราดของเรา1 บาทจ้า แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเล็กจ้ะ
อ๋อแม่เล็กเนาะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
47เต็มจ้ะ
47
จ้ะ
นี่ขายนี่มานานยังเขาเรียกขนมอะไรคะแม่
ขนมเบื้องชาววังจ้ะ
ขนมเบื้องชาววังว่าร้านนี้นะคะแบบว่าเราจะมาจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องโทรมาจองคิวเหรอ
ใช่ค่ะจองคิวไว้ก่อน
อ๋อถ้าไม่โทรมาจองคิวก็คืออาจจะไม่ได้กินเพราะจะหมดก่อนใช่ไหม
ใช่
ชิ้นละ1 บาทเหรอแม่
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกว่าขายเอาหน้าตาเหรอแม่จะลงนายกอบตจังหวัดตราดเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ขายอย่างนี้มา20 กว่าปีแล้ว
แม่ทางร้านของเรามีหน้ากี่หน้าคะเนี่ย
อ๋อมีแค่สองหน้าเองสูตรโบราณเลย
อ๋อเป็นแบบโบราณเนาะอันนี้เขาเรียกไส้เค็มหน้าเค็ม
โบราณเลย จ้ะ
แล้วอันนี้แบบหวานเนาะ
จ้ะฝอยทอง
อันนี้น่าจะเป็นฝอยทอง อันนี้น่าเป็นมะพร้าวใช่ไหมคะ
จ้ะ
นี่แล้วก็ทำแบบนี้เลยทุกคนทำกันเรื่อยๆหนึ่งเตานี่เราได้ประมาณกี่ชิ้นคะเนี่ย
50 บาทจ้ะถ้าเบียดเบียดก็60จ้ะลูกค้ารอแป๊บนึงนะตาลเอาครีมลูก
อ๋อ อู้อันนี้คือคิวของวันนี้เหรอ
ใช่แค่วันนี้
อุ้ยปังปุริเย่มากทุกคนดูสิ ไส้เค็มไส้หวานเนาะทำกันไม่ได้หยุดนะคะ ตั้งแต่ประมาณ 4:30เหรอแม่อาตีไป5 โมง
5 โมง
ถึงช่วงประมาณกี่โมงคะ
อ๋อคนจะยุ่งถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเองจ้ะ
คนจะยุ่งหมายถึงลูกค้ายุ่งเนาะ
จ้ะ
ทีหลังลูกค้าไม่ต้องมาเนาะเขามาแล้วทำให้ดิฉันยุ่งเนาะ
<laughs>
ก็คือแม่เขาพูดถึงว่าเขาเขินกล้องทุกคนลูกค้าจะเยอะช่วงประมาณกี่โมงนะแม่
5 โมงถึง 3 ทุ่มจ้ะ
5 โมงถึง 3 ทุ่มก็คือลูกค้าจะเยอะทุกคน
จ้ะแล้วก็แม่ก็จะขายจนถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยจ้ะ
แล้วก็จะขายจนถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแต่ถ้าหมดก่อนก็คือ
จ้ะ กลับก่อน
แว้นมอไซค์กลับก่อนนะคะ
บางทีก็ทะเลทลายอยู่แถวนี้เอง
แวะร้านยาดองหนึ่งกรึบ นี่เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ
กินไม่เป็น
เอาจริงๆแล้วว่าแม่หนูไม่ซื้อได้ไหมแล้วหนูเอาขอเอาเป็นไส้ข้าง้ล่างที่มันหกๆอยู่เนี่ย
ได อุ๊ย
ได้ไหม
อันนี้เอาไว้แถมเลยนะ
อุ้ยแถมด้วยเหรอ
เอาไว้แถมลูกค้าฟรีเลยนะ
ตายแล้วให้บอกว่าคนตราดมีน้ำใจทุกคน แถมให้ลูกค้าด้วยนะที่หล่นๆน่ะ
เอาไว้แถมลูกค้า จ้า จ้า
ชิ้นละ1 บาทเท่านั้นนะคะ เน้นความไวอ๋อมีคิวต่อไปด้วย ขนมเบื้องเรียงคิว แม่เคยนับไหมว่าวันหนึ่งอะได้กี่ชิ้น
มันก็จะประมาณอยู่ที่การขายก็ไม่เกิน 3,000นะจ๊ะ
ไม่เกิน 3,000 2,000 กว่าชิ้นเนาะ
จ้ะ เพราะว่าเวลาขายน้อยอะจ้ะ
ก็ ถือไว้เจอ
ปนเนอะ ตาลปนเนอะ
มีน้องเสื้อเหลืองเดินมาสั่ง บอกว่าอยากกินแต่ว่าน้องเขาบอกว่าคิวตอนนี้ไป ตอนนี้6:30แต่ว่าคิวตอนแอร์ตอนนี้คิวไปแบบว่า 20:30
ใช่ค่ะ
งงมาก
เขา จะมาสั่งไว้กันนะคะแล้วก็จะไปแล้วพอถึงเวลาเขาก็จะขี่รถมารับกันอย่างเงี้ยแม่
อ๋อ
เขาจะสั่งไว้
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ตัวเอง 1,500 2,000เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะ60พี่ออกให้ได้ไหม อยากซ้อนมอไซค์ด้วยจังเลยอ่ะ นี่ชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่อนะ ปัด ปัด
ปล่อยไม้ครับ
สมบัติ
อ๋อ บัตรเน่เน่บัตร อุ้ยของจองกันมากเลยอ่ะ งง ชอบกินเหรอ เดี๋ยววันหลังไลน์มาบอกพี่ เดี๋ยวพี่แบบว่า เออ สั่งเขาไว้ให้ ปลา2,000เราไปขี่รถเล่นกัน อ๋อ พอขึ้นมาแล้วคือทุกคนเนี่ยเขาต้องพัดแบบนี้นะ
ให้กรอบจ้ะ
ไม่ใช่ว่าใครต้องจะมาพัดได้ต้องคัดหน้าตาคนพัดด้วยนะคะ หลังจากที่เอาขึ้นมาทุกคนแล้วก็เอามาพักไว้นะคะ
ตอนนี้คิวทุ่มครึ่งนะคะ
แล้วก็พัดนะคะ นี่
ค่ะเอาหวาน20ใช่ไหมคะชื่ออะไรคะ
ได้แล้วของน้องได้แล้ว น้องบัตรใช่ไหม แล้วทำไมชื่อบัตรชื่อแปลกๆหรือว่าชื่อสมบัติ สมบัติ สมบัติพิรัชยาวิของจองกันแบบงงทุกคน
เหลือขาดหวานอีกถุงนึงแป๊บ
รอเนาะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ถูกมาก นี่ อันนี้คือเป็นหลุมแบบว่าเบาแก๊สเร่งแก๊สนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงการเบาแก๊สเนาะ
น้องรอเอาให้น้องก่อน
ของหนูเหรอแม่ ของหนูเอาแบบอร่อยอร่อยแบบกัดคำแรกเบาหวานขึ้นตาแม่
ชอบกินเยอะอะ
นี่แล้วเขาก็ต้องพัดแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม พัดให้มันเย็นเนาะ มันจะได้แบบว่า ไม่งั้นใส่ไปเดี๋ยวมันมีไอความร้อนมันจะไม่กรอบใช่ไหมลูก
เย็นไม่ทาน
นี่ทางด้านนี้เป็นของชีเน่นะคะ เป็นแบบว่า หวาน 5 ชิ้น เค็ม 5 ชิ้นนะคะ แต่ความจริงแล้วสั่งไป 100 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมหน้าร้านกันนะคะทุกคนดู น่ากินมากจ้า
ครีมปน40สองถุง
อะไรนะลูก
ปน40สองถุงค่ะ
ปนก็คือหวานเค็ม 40 2 ถุง
ใช่
หุยทำไมแบบลูกค้าเยอะมากทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาชิมนะคะว่าอร่อยไหม แต่ว่าครั้งที่แล้วซอแอซื้อไปให้กินก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ หลายคนเดินมาแล้วก็ไม่ได้กินเพราะว่าไม่ได้จองเนาะ ก็คือทุกคนมาคือแบบต้องจองคิวใช่ไหม โทรมายกเว้นแบบไม่มีคิวจริงๆเนาะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้กินทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิม แม่อยากให้หนูชิมไส้อะไรก่อน
อ๋อ ตามสบายเลยจะหวานก็ได้เค็มก็ได้แต่เค็มอร่อยนะเค็มอร่อย
อ่ะหวานก็ได้ อ่ะ กั๊กเนี่ยคนตาดหวานก็ได้เค็มก็ได้ แต่เค็มอร่อยอ่ะชิมเค็มก่อนทุกคน ดูความไส้นี่ หูทุกคนดูดิไส้เค็มนี่น่ากินมาก กินแล้วนะ แม่หวานจังเลยอ่ะ หวานแบบไม่ห่วงน้ำตาลใช่ไหมไม่ห่วงแบบ
เป็นขนมหวานนะ
อ๋อแม่บอกมันเป็นขนมหวาน ไส้มะพร้าวไส้อะไรแม่ก็ทำเองหมดเลยเหรอ
ทำเองหมดเลยจ้ะ
อุ้ยอร่อยเนาะทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ1 บาททุกคนนี่1 บาทนะชิ้นละ1 บาทนะจ๊ะ ถ้าเค็ม แล้วแบบว่าจะกินร้อนๆอ่ะทุกคนมันจะอร่อย กรอบหวาน
เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ใส่ผงกรอบจ้ะแป้งสด
อ๋อที่นี่ไม่ได้ใส่ผงกรอบใช้แป้งสดแล้วก็
ใช่แป้งสด
ทำเองทั้งหมดเลย
ใช่
นี่ค่ะทุกคนแบบนี้ก็คือไส้หวานนะคะฝอยทอง
สั่งแล้วยังคะ
ชิ้นละ1บาทเหมือนกันจ้า ดูจะกินแล้วนะไส้หวานจ้า
เดี๋ยวเราไป มีหนักๆป่ะวะมีคิวหนักป่ะวะ
มี80 40 20 50 ประมาณ
อร่อยคน
ไม่เกิน20 นาทีป่ะแป๊บ
แวะมาจังหวัดตราดนะทุกคนช่วงเย็นๆค่ำๆนะก็ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่าไม่ควรพลาดเลยทุกคน หรือใครอยู่จังหวัดตราดจังหวัดจันทร์เนาะมาเที่ยวนะคะแวะมาทานได้หลังตลาดสดหน้าเซเว่นนะคะ ร้านชื่ออะไรนะแม่
อ๋อร้านยายเล็กจ้า
ร้านยายเล็กนะคะขนมเบื้องโบราณชิ้นละ1บาท ปังมากขอกินอีกชิ้นเดียวพอทุกคนเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
หลายคิวหน่อยอ่ะจ้ะ
ด่วนไหมจ๊ะ
มาได้สวนละ
ตอนนี้ด่วนละ